ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มทรรัตนโกสินทร์แถลงข่าวและรายงานสรุปผลการดำเนินโครงการจัดมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพสาขาวิชาชีพก่อสร้างระยะที่สอง
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวะ วสุนธราภิวัฒน์ มอบหมายให้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุดมวิทย์ชัยสกุลเกียรติ รองอธิการบดี เป็นประธานแถลงข่าวและรายงานสรุปผลการดำเนินงาน โครงการจัดทำมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพ สาขาวิชาชีพก่อสร้างระยะที่สอง โดยมีนายนิธิวัฒน์ สิริปริยพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารคุณวุฒิวิชาชีพ สาม สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน กล่าวถึงความเป็นมาของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน ดร.สันติ ไทยยืนวงศ์ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา รายงานสรุปผลการจัดทำมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพ สาขาวิชาชีพก่อสร้างระยะที่สอง โครงการจัดทำมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพ สาขาวิชาชีพก่อสร้าง นับได้ว่าเป็นโครงการสำคัญที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ทำ ได้รับความไว้วางใจจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน ให้เป็นที่ปรึกษาในการจัดทำมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพ หก วิชาชีพได้แก่ วิชาชีพช่างเขียนแบบจำลองสารสนเทศอาคาร วิชาชีพผู้ติดตั้งหรือถอนปั้นจัดหอสูง วิชาชีพช่างงานทำผิวจราจรเอสฟัสคอนกรีต วิชาชีพช่างงานดันท่อลอด วิชาชีพผู้ควบคุมเครื่องจักรงานดิน และวิชาชีพช่างติดตั้งกระจกอาคาร โดยมีระยะเวลาดำเนินงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกสอง จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสาม รวม สามร้อยหกสิบห้า วัน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อการพัฒนาทักษะ ความรู้ ความสามารถของคนไทยในอาชีพที่เหมาะสม สอดคล้องกับตลาดแรงงาน และความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต เป็นการพัฒนาทักษะขั้นพื้นฐาน ทักษะเฉพาะในวิชาชีพ จนถึงการเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งจะเป็นการยกระดับคุณภาพของบุคคลในอาชีพ สู่ความเป็นเลิศในสาขาวิชา ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน โดยมหาวิทยาลัยได้ดำเนินโครงการครบตามข้อกำหนดเงื่อนไข และเกณฑ์ตามแนวทางที่จะทำมาตรฐานวิชาชีพของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน ณ ห้องคเชน ชั้น สาม อาคารสำนักงานอธิการบดี พื้นที่ศาลายา สำนักงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ รายงาน
ปลัดกระทรวงการคลังเผยประชาชนร่วมโครงการคนละครึ่งแล้ว แปดจุดห้า ล้านคน ยอด สาม วันแรกสะพัด ห้าร้อยสอง ล้านบาท นายกฤษดาจีนาวิจรณะ ปลัดกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งที่ได้เปิดให้ประชาชนใช้จ่ายวันแรก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา มีประชาชนสนใจเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก ขณะที่มียอดใช้จ่ายเฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อย ล้านบาทส่วนช็อปดีมีคืนต้องรอประเมินอย่างค่อยเป็นค่อยไป เนื่องจากเริ่มดำเนินการเพียงไม่กี่วัน ซึ่งจะสรุปและเห็นผลชัดเจนในช่วงลดหย่อนภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านนายพรชัยธีระเวช ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงิน สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่า โครงการคนละครึ่งได้เปิดให้ประชาชนใช้จ่ายวันแรก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามล่าสุดมีประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมแล้วกว่า แปดจุดห้า ล้านคน และมีร้านค้าเข้าร่วมโครงการกว่า สามจุดห้า แสนร้านค้า โดยในช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ใช้สิทธิ์แล้ว หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบแปด คน ยอดใช้จ่ายรวมทั้งหมด ห้าร้อยสองจุดเก้า ล้านบาท แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่าย สองร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ ล้านบาท และรัฐช่วยจ่ายอีก สองร้อยสี่สิบสามจุดห้า ล้านบาท รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี